เอาอีกละเล่น map ตามใจน้องแล้วดูมันเลือก map ดูมัน ดูมันเลือก map map ที่ไม่ชอบด้วยนะ เล่นได้แค่ยี่สิบเจ็ดวันเอง ไม่อยากเล่นนะแล้วมันมีกิจกรรมฮาโลวีนด้วยนะแล้วพี่โคตรขี้เกียจเล่นเลย
โอ้เกือบจริง
เล่นเล่นกันไปได้ไงไม่รู้พี่ว่ามันน่าเบื่อคล้ายๆ Grow a Garden อะน่าเบื่อ ตีไม้รัวๆตีไม้รัว
เอาไม้เอาไม้ใส่ไฟแล้วนะ
ๆอ่าใส่เลยเหรอพอก่อนมั้ง
หรือว่ารอ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนดีกว่า อุ้ยเก็บไม่ได้ลืมไปกระเป๋ามีแค่ห้านี่หว่า โอ้ยอันนี้กระเป๋าเต็มอีก
ลองเปลี่ยนชุด
อะไรนะ
ลองเปลี่ยนชุดนะ
ก็ได้นะ อยู่แต่มันมันมันเปลืองอ่ะมันไม่มันไม่ได้ใช้ทำอะไรนอกจากเปลี่ยนชุดนะ
เออ
เออทำไปเถอะได้ได้ พี่อยากลองเป็นกวางอ่ะ
ฮะ
พี่อยากเป็นกวาง เลยโอ้โหตั้งตรงนี้เลยเหรอ แฟรี่ บินบินไปหาอะไรก็ไม่รู้ นี่ นี่กวาง พี่ชอบกวางดีน่ารัก อุ้ยเกือบเอาเข้ากองไฟแล้ว เกือบไปแล้วฟาร์มของก่อนฟาร์มของ
มีมีหมาหาย
ข้าวหอมสมัครเอ้ยไม่ใช่สมัครข้าวหอมโหลดโปรเป็นไหม พี่โหลดได้นะ พี่โหลดเป็นแต่ว่า คือพี่ต้องอยู่ด้วยกันอะ ถ้ามันแยกแยกกันแบบนี้คือไม่ได้อะ โอ้ยอันนี้เต็มอีกละไม่ได้เอาออก อุ้ยไม้กระเด็นโยนไปไกลเกิน อุ้ยไม้ไม้ไม้เอาไม้มา พี่ว่าเอาไม้ให้มันโล้นเลยก็ได้ แบบอะไรนะเอาให้มันแบบเต็มอันนี้ไปเลยอะให้มันไม่มีในป่าเนี่ย
โอ้โห แต่วันที่สองกวางตาแดงถ้าถ้าเองไม่เอาจะไปใส่กวางตาแดงมา
เออ สงตาแดงสงสัยต้องการยาอันเนี้ยยาหยอดตา พี่โคตรเกลียดอะเวลาพี่ใส่ชุดแล้วหัวพี่มันโล้นอะ
ใช่เหรอ
เออหัวพี่มันโล้นอะ แต่น่ารักกินนะ คือตอนนี้คลิกเมาส์รัวๆเวลาพี่เอาไปลงคลิปมันน่าจะแบบอะไรนะ แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ คือแบบเมาส์อันเนี้ยเสียงเมาส์แบบเนี้ย ลำโพงไอจะหมดแล้ว
หมดคืออะไรแบบ
ลำโพงลำโพงแบตจะหมดพี่ไม่ได้ชาร์จไว้เมื่อวานแล้วพี่น่าจะเผลอเปิดทิ้งไว้
โอ้
พี่ไม่รู้ว่าพี่จะเล่นได้หรือเปล่านะเพราะว่าพี่ชอบโดนใช้อ่ะเวลาพี่เล่นเกมมันชอบมีคนมาใช้พี่ทำนู่นทำนี่ เอาเอาไม้ใส่เลยไหม
ได้ได้ได้
เอาไม้ใส่เลย เนี่ยลำอะไรนะลำโพงพี่มันจะอันนี้แล้ว แล้วพี่ไม่อยากใส่หูฟังอ่ะหูฟังพี่มันจะอะไรนะ เออ มันจะไม่ได้ยินเสียงเวลาพี่อัดคลิป ใส่ให้หมดเลย โอโน่ไม้ที่เราเก็บมาแค่วันเดียว
เอาแบบนี้
เดี๋ยวยูไปหาเด็กนะเดี๋ยวพี่ทำหน้าที่ฟาร์มพวกของแทน
เหลืออยู่ไหนไปหาตรงนู้น คือ
หิวหิวหิวมานี่เร็วไอหมาป่า ยูไม่ต้องใช้ปืน
จริงๆมัน
ไอไอรู้ไอรู้ว่ามันอันนี้แต่ไม่ต้องใช้ดีกว่าขอร้องให้พี่เป็นไปตามธรรมชาติ
มันมันมัน
พี่เกลียดฟาร์ม candy มากเลย เห็นอยากได้กันนักกันหนา
ใช่ ได้มาก อุ้ยดูแถวๆที่มีอยู่บ้านโคตรเยอะ
หรอเดี๋ยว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 พี่ไป
เฮ้ยอยู่ของพี่ก่อน
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น สู้อะไรอ่ะ
ตัดจะเสร็จ
อ๋อสู้ลัทธิแป๊บนึงนะ ยังไม่ได้ค้าแผนที่ไว้อีกเหรอมองไม่เห็นเลยเลย
ตัดไม้ดิสามอันนี้
เกลียด แป๊บนึงนะในนี้มีเท่าไหร่ โอ้ยมีไม้ขาดแค่อันเดียว อันเดียวก็ต้องไปหามาขี้เกียจ
เดี๋ยว
โชคโชคดีที่ตอนนี้พี่ไม่ได้อยู่กับแม่พี่เพราะว่า ไม่งั้นโดนใช้ล้างจาน
ยูโชคดีถ้าเราตายเรามีผ้าแผลแค่อันเดียวเย้
โอ้เย่แค่อันเดียวเย่
เย้
เย่ เฮ้ยไม้มานี่สิ เสียงเริ่มขาดขาดหายหายแล้วพี่ไม่พี่อยากเอา สายชาร์จมาชาร์จลำโพงมากเลย
ทำไมขี้เกียจเหรอ
ไม่พี่พี่ไม่อยากลุกออกไปหน้าจอ
ยูครับหรือยัง
ตอนนี้ผ่านมาเจ็ดนาทีแล้วนะผ่านมาเจ็ดนาทีที่เราอัดคลิปแล้ว
ได้เทียนนาที
อืม เออ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้ตรงนี้แล้วกัน
เร็วเร็ว
โอ้โห พี่ไม่น่าอะไรนะนี่เลย
เราเปิดกล่องก่อน เราจะได้กระกรอ
เมื่อกี้พี่ไปฝึกวอลวอลฮอปที่ ฝึก obby มา
อุ้ยกระสอบดีจริงโอ้
พี่ไปฝึก wall hop มาเมื่อกี้อุ้ยขวานดี
จริงเหรอ
อืมพี่ไปฝึก wall hop
ได้อะไร
เออเราได้ขวานดี แล้วแล้วอะไรนะพี่ทำไม่ได้เพราะว่าพี่อะไรนะเล่นในโทรศัพท์ ตรงไหนอ๋อ
ไหนอะ
ไหนอะ
ของพี่ดิ
มาดูแล้วเนี่ย โอ้โหจังหวะ จังหวะยิงปืนคือแบบมาเป็นเพลง
ยูอย่าโลภ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โล
แค่ตัวเดียวเองตัวเดียวเองจริงๆเดี๋ยวสักสักพักมาเป็นพวกอะ มีอะไรไหมไม่มี ต้องระวังกวาง
ยูยูยูช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยพี่
มันนี่มันนี่พี่เก็บไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เพราะพี่
เราเหลืออีกตัวนึง
อืมพี่เก็บไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ทั้งๆที่พี่ก็ไม่ได้ใช้
ตรงนี้ ไปเลย พอละ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ของแบบ
อยากลองใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สักวันอะ
โอ้โห
โห
ยูระวังพวกลัทธินะ
ของ
ยูยูไปไหน
อยู่นี่ พี่เลี้ยวมาทางนี้
อ๋อ ตรงนี้
มันไม่มีแล้ว
ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มีพี่เก็บหมดแล้วตอนนี้ของพี่เต็มแล้วด้วย
ตรงนี้นี่ไงกล่องกล่อง
เปิดดิเปิดดิมีอะไรอยากได้ปืนอะ
อุ้ยเกาะ
พี่ได้ปืนจริงด้วย
หนู
เนี่ยปืน ปืน ปืนแบบโคตรกากอะ หยุดนี่คือการปล้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องไป ไปทำที่กองไฟแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบ
อืม ถ้าเกิดว่าพี่ทิ้งหน้าจอเกมไว้แป๊บหนึ่งมันจะเป็นไรไหมอะ
ตอนนี้เสียงยูเริ่มชัดๆเลย
เออ ใช่ใช่ใช่มันขาดขาดหายหาย ลำโพงพี่มันจะหมดไง แป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยววิ่งไปเอาสายชาร์จ ยูเฝ้าเกมไว้ให้แป๊บหนึ่งนะ
ได้ โอ้ โอ้
ไม่ได้ว่ะ ไม่มีหัวชาร์จว่ะ แย่ละ แป๊บนึงนะ ไปหาหัวชาร์จแป๊บนึง โอ้ย มาแล้ว มาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ดี โอ้โน โคตรเสียเวลาอ่ะแล้วพี่ไปตัดต่อคลิปก็ไม่ได้นะ
ตามมาตามมาตามมา ไปที่ไปที่เดิมจะลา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 
จ้าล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 า วิอยากตกปลา
ตามที่ยูมาเมื่อกี้
มันไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ไม่มัน
ก็บ้าแล้วมีล้อเล่นล้อเล่น
เปิด
อุ้ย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 มันตามมันตามมันตาม อย่ามาตามฉันไปไกลๆจัดการมันเลย อุ้ยพี่ลืมเอาของออกอีกแล้ว อุ้ยในนี้มีหีบ
บอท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 
อุ้ยกระสอบดีขอบคุณมาก
ยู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 รอมีก่อนยาวไปไป
อย่าบอกนะมีอะไรร้ายแรง
มีกลัวมีกลัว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 
กลัวทำไมอ่ะ ปกตินี่
ยูเปิดพัก
ฮะ มีด้วยเหรอไม่เห็น
ยูพี่หิวโอ้ no พี่ไปหาอาหารให้พี่หน่อย
ดูตายแล้ว แล้วจะเจอ
no พี่หิว
จะเจอกวางไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รีบวิ่งกลับบ้านเอาไปฮะ อุ้ยฟักทอง
ยูไม่ทันยูยูมาช่วยพี่ก่อน
ไอไอจะ ข้าวหอม no you ไอกำลังหยิบฟักทองไปให้อยู่เลยเนี่ย
หยิบมาด้วยนั่นแหละดีมามามา
แย่ว่ะ
แล้วก็
พี่ไม่มีผ้าพันแผลนะ ไม่มีแบนเนจ
ข้ามแผนมีมีอันนึง
เดี๋ยวนะ อยู่ไหนอ่ะ
จบการหิวตาย
โอ้โห เออแป๊บนึงนะ นี่ผ้าพันแผลผ้าพันแผล แล้วดูของแต่ละอย่างดิ อุ๊ยทอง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 
อายุนี่ให้ยู
อะไรอ่ะ
ยูมีแล้ว
อู้ชุดเกราะ เปิดหีบแป๊บ เอามาทำไมเนี่ยฮะ ฮะ มาทำไมเนี่ย
เรากลับบ้านกันเถอะ
พี่ตัวบวมมากเลยเวลาพี่ใส่ไปเนี่ย
ยูขึ้นบ้านต้นไม้ยัง
มันต้นไม้อะ เดี๋ยวนะเราต้องตัดไม้ไปเผื่อด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้หมดไฟหมด อยากตกปลาจังเลยอ่ะ อุ้ยไม้เปียกชุ่มเลย
เดี๋ยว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  อยากได้อยากได้คำเด็ดไหมอยากอยากเอา
อยากได้ดิ อยากได้อยากได้
ได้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 
โอ้ย ปลูกสิปลูกมันไปปลูกมันไปปลูกปลูกปลูกโอ้ยปลูกติดบั๊กอีกโอ้เอาเอาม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 า
เอา
ข้าวหอมพี่กดไม่ได้อะ พี่กดคันเบ็ดไม่ได้อะ
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเกมมันบั๊กปะเนี่ย
โอ้โหบั๊กแล้วบั๊กอีก
แบบเริ่มหลอนละ
ก็นี่มันวันฮาโลวีนนะมันก็ต้องหลอนอยู่แล้วปะ หลอนแบบหลอนมากอะ เอามาทำไมเนี่ย เอามาทำไมเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาก็ได้ อุ๊ยเจอถ่านพอดีเอามาเอามามา สวัสดีจ้าหมาป่า อุ๊ยกัดทำไมเดี๋ยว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 เอาไปทำต้มแซ่บ ทองโอ้โหทองตัวแบบเอก อืม ไหนเดี๋ยววะ
ยูหมึกน่าจะ
แมปบั๊กเหรอแมปบั๊กก็ออก ไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะ
ไม่เหรอ
โนไปเล่นอย่างอื่นกัน
ไม่
อยากตกปลามากเลยโอ้โหมีแต่ที่ดีๆอุ้ย
นี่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 มีอีกอันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับบ้านก่อนพี่มาเติมไฟก่อน โอ้โหไม้เปียกหมดเลยอะ
ยู
ฮะ อ๋อมาเติมไฟด้วยเฮ้ยเอามามามากิมีกิมีเออ โอ้โอเคถือได้สักที เราใช้ชีวิตบ้านๆเพราะว่าเรายังกากอยู่เลยไม่เหมือนคนอื่นที่เขาแบบไปถึงไหนกันละ ไม่อยากเจอปลาหายากอะ อะไรนะมันตกยากเกิน โอ๊ยมันตกอะไรตรงนี้ โอ้ยกลางคืนอีกแล้วเหรอ
วันนี้มันจะมาบุกแคมป์เรา
โอ้ยไปบุกที่อื่นไม่ได้หรือไงนะ อุ๊ยอีตัวนี้อีกละ ไม่อุ้ยไปไกล
จะมา
ๆอยู่ ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆอุ้ยอันนี้ก็ไม่โดนอีก อ๋อไปไหนวะ เอ้ยยูมันบุกแคมป์เราแล้วแป๊บนึงไปเก็บปลาก่อนหิวปลา โอเค เล็งหัวมากเล็งหัวมาก เราเป็นอะไรนะคน เออเขาเรียกว่าอะไรวะลืม เราเผาศพให้คุณได้ทุกเวลาถ้าเราฆ่าคุณได้เมื่อไหร่
มาก
<laughs> เราเผาศพคุณได้เวลาเมื่อเราฆ่าเสร็จเมื่อไหร่ เฮ้ยไม่โดนอีก เจ็บคอไม่รู้ไปทำอะไรมาเจ็บคอเฉย
เอา ก็ก็ก็
ไปก๊อกก๊อกเองไปพี่ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นอะ ต๊อกต๊อก
ดีฮะ
ดีจ้า
อุ้ย เหล็ก
โอ้ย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 เอ้ยพี่กายเป็นโกง แม่เพื่อนพี่เอง ข้าวหอมเอาไปเลยไปลูกกวาดอะเอาไปเลยพี่ไม่เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะแล้วมันแล้วมันไม่อันนี้พี่ด้วยน่ารักอะ น่ารักว่ะ
ถ้าอยู่เป็นกบ ถ้าอยู่เป็นกบอ่ะนะหมาป่ามันจะไม่กัดยูแล้วก็กวางด้วย
น่ารัก เอ้ยแล้วเวลาพี่วิ่งมันไม่ค่อยลดด้วยนะพวกอาหารอะโน อยากเป็นอยู่ดีๆก็อยากเป็นขึ้นมาเฉยเลย ไปตกปลาดีกว่า เอ้ยน้ำวนหายไปแล้ว โอ้ยน้ำวนยังอยู่ก็ไป
ยูมีปีนี้
อะไรอะ มามันกับการตกปลาอยู่ มีอะไร
ที่ยู ที่อยู่ทิ้งหวาน
อะไรอะ
มันชื่อว่ามูซูโฮอะไร
อ่าฮะ มามันกับการตกปลาอยู่ อยู่ไม้เปียกหมดละ ซ่านพี่เก็บไม้เหอะไม้เปียกหมดละ อุ้ยมันน้ำวนหายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยมัน
โอ้ยน่าเบื่อ โอ้โหไอตัวนี้ละ อะไรวะแซลมอนเหรอ โอ้ยขี้เกียจตกแล้วอ่ะ พี่แสบตามากเลยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ เล่นโทรศัพท์เยอะเกิน
ทำไม
ช่วงปิดเทอมนี้เล่นเยอะเกิน โอ้ได้สักที
ไฟจะดับแล้ว
โนไฟจะดับย้ายไฟดับ ฝนหยุดตกสักที
เดี๋ยว
อืมอร่อยอืมอร่อยอร่อย เปลี่ยนชุดดีกว่า หน้าตาเด็กตลกดีว่ะ Fairy เป็น fairy มีปีกก็มีอยู่แล้วเอามาทำไมนี่ อยู่ไหนอะ อ๋อ
ยูไปเปิดสนามบาสก่อนไหม
ได้ดิ
ยังไม่ได้เปิดเลย
เออจริง น่าน่าจะอัดได้แค่วันที่ยี่สิบเคปะ เพราะสามทุ่มพี่ก็ต้องไป อุ้ยผ้าพันแผล อู้ อุ้ยตรงนี้มีน้ำวนเอามาเลย กิมมี่ เอาปลามาให้ฉัน Give me fish โอ้ it's salmon อีกแล้ว
อ่ะ
อะไรอุ้ย
ไปทำอาหาร พอดีมีมีหม้อฮาโลวีนมา
อุ้ยเอามาเลยเอามาเลย
มีเป็นฟักทองด้วย
ซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้เอามาเล่นเฉย
อุ้ยเอเลี่ยน
ๆเอ๊ะ
เอเลี่ยน
โอ้ยกินปลาดิบ ไปไกลๆไป
What?
โอ้ยอีกต้องหนึ่งนาทีกว่าพิมพ์กบตื่นขึ้นมา แปลภาษาไทยแล้วมันแปลไม่รู้เรื่องอ่ะมันต้องเปิดโหมดอังกฤษอ่ะ
เนี่ยจะได้ดูกว่า ยูยูเอานี่นี่ยู
ฮะ อันนี้ของมี แยกชั้นกันเลยโซนนี้ของยูโซนนี้ของมี หวังว่าคงไม่กินสลับกันนะ
เออ
แบบอาหารคนนั้นเยอะอู้ใส่ไหม อุ้ย cotton candy อันนี้ชู candy apple เอ้ยไม่ได้ให้เก็บตรงนั้น
เฮ้ยยู
ก็
เมื่อไหร่จะได้ทำ
ก็เอาออกไปสิเนี่ยของยูเนี่ย cotton candy เนี่ย อยากกินสตูมากกว่าไม่อยากกินเออพวกเนี้ย มันให้พลังงานก็จริงแต่มัน มันหวานเกิน เราอยากลดความหวาน ทำไมพี่ได้แต่ โอ้โนแบตลำโพงพี่หมด ตายแล้วข้าวหอมแบตลำโพงพี่หมดแล้วพี่จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะลำโพงมันพัง
ได้ยินมีไหม
ได้ยินได้ยินได้ยินโคตรชัดอะ ยูทำไมไอได้แต่ candy apple วะทำไมยูได้แต่ cotton candy เออก็ดีนะไม่ ไม่อันนี้กันด้วยไม่สลับกัน
ตัวเราได้เลยยู ยูเก็บไว้ในกลุ่ม
อืม โอ้ยฝนตกอีกแล้วฝนตกทำไมเนี่ยฮ่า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  เออ คง อัดไว้ได้แค่นี้มั้งจะเล่นต่อเลยแต่ไม่อยากอัดแล้วอะ เอออัดไว้แค่นี้แหละ เออข้าวหอมพี่ควรอัดไว้แค่นี้ป่ะขี้เกียจอัดแล้วอะ เพราะตอนนี้มันยี่สิบสี่นาทีแล้วโอเค แค่นี้แหละอุ้ยฟ้าผ่าซะด้วย